สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาเยี่ยมชมบูธสนามเดินป่า ที่สาขา เซ็นทรัลอยุธยานะครับวันนี้แวะมาส่งของด้วยนะครับ สำหรับเซ็นทรัลอยุธยาก็อยู่ที่ชั้น 1นะครับในแผนก Super Sports อันนี้เข้าจากฝั่ง loading ส่งของนะครับ อันนี้ก็เซ็นทรัลอยุธยาก็เปิดมา ตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ ของเราจะอยู่ในโซน Super Sports นะครับสำหรับ สนามเดินป่าสาขาเซ็นทรัลอยุธยา ในโรบินสันอยุธยาเราก็ยังมีอยู่นะครับตรง อยุธยาปาร์คนะครับ แต่ตรงนี้เราก็จะมีของแน่นกว่านะครับ ถ้าขึ้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าห้างฝั่งถนนสายเอเชียนะครับก็ขึ้นมา ทางบันไดเลื่อนขึ้นมาชั้น 1ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอ Super Sports เลยนะครับ ของเราก็บูธใหญ่นะครับ Super Sports ร้านใหญ่ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมข้างใน อีกทีหนึ่ง โอ้สนามเดินป่าบูธใหญ่มากเลยฮะ นะฮะสำหรับพื้นที่ สาขาเซ็นทรัล อยุธยานะครับ สนามเดินป่าก็มีกลางโชว์หลายรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ Orange Color นะครับ Limited 2021 ก็จะมี เป็นเอสกิโมนะครับ เก้าอี้นั่งคู่ก็มีนะครับ Low Flat Chair ก็มีนะครับสีกลม ใบบัวสีเขียวก็มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Terrace IB สี orange ครับสีส้มสีส้มส้มส้มเหลือง ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนิโก้ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟรอน Terrace 2ฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้น วางสินค้าแต่ตอนนี้ก็โล่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมาเติมสินค้าให้นะครับ ขายดีนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่แถวละแวกนี้ครับสำหรับ อยุธยาอ่างทองสุพรรณ สระบุรีสามารถแวะมาเยี่ยมชมบูธสนามเดินป่าได้นะครับ ยังไงก็ฝากสาขาเซ็นทรัลอยุธยาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาเยี่ยมชมบูธสนามเดินป่า ที่สาขา เซ็นทรัลอยุธยานะครับ วันนี้แวะมาส่งของด้วยนะครับ สำหรับเซ็นทรัลอยุธยาก็อยู่ที่ชั้น 1นะครับ ในแผนก Super Sports